กราบสวัสดี เอฟ ซี นอตตี้ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย ตอนนี้อาจารย์อัดคลิปอยู่ที่บ้านเดี๋ยวอาจารย์จะไปขอพรปู่องค์ดำอีกครั้งนะครับ รัฐบาลไทยเราไม่สมหวังกันเลยนะครับไม่เป็นไรเราไปต่อที่ฮานอยกับลาวพัฒนาเนาะปากกากระดาษขึ้นมา ก็ เดี๋ยวขอพรปู่องค์ดำขอให้ลาวเข้าก็ได้นะไทยไม่ได้ไม่เป็นไรขอลาวนะครับปู่เนาะอืมเพราะว่าปู่เก่งลาวกับนอยเนาะอืม ไทยมันล็อกด้วยแหละอ๋อคิดว่านะ คือ ไม่ใกล้ไม่เกยเลย ออกเลขบ้าๆบอๆล็อกนะครับอืมไม่เป็นไรเราเล่นลาวเล่นหน่อยดีกว่าป่ะใครจะเข้าห้องวีบูชาปูเวศนะครับได้เข้าห้องวีเลยวันนี้แล้วก็กำไรรุ่นแรกนะครับมา ฮานอยวันนี้เด่นหกฟันหกรุ่นหกวิ่งหกนะครับหกหนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ หกห้า หกสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด หกศูนย์ หกห้าแล้วก็หกสี่ สามตัวมีหกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้า หกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้านะครับอย่าลืมตัดเล่นเม็ดเดียวหกหนึ่งหกเอาไทยมาเล่นได้ ก็ลาวพัฒนาลาวพัฒนาวันนี้มั่นใจงวดก่อนเข้ารูทเก้าแล้วลาวช่วงนี้เราปังมากสามตัวเม็ดเดียวอะไรเข้าบ่อยวันนี้เด่นสี่ฟันสี่รูดสี่วิ่งสี่ครับสี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ห้า ฟังอีกครั้งสี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ห้าสามตัวมีสี่เก้า ศูนย์สี่หกศูนย์สี่เก้าสาม สี่เก้าศูนย์ สี่หกศูนย์สี่เก้าสามเม็ดเดียวสี่เก้าเก้าสี่เก้าสี่สี่เก้านะครับ สาธุครับฝากแชร์ด้วยเนาะทุกคนก็ขอโทษสำหรับหวยไทยครับอาจารย์ทำเต็มที่แล้วขอบคุณทุกคนครับไม่ขอให้ถูกหวยลาวครับสวัสดีครับ